เราก็เริ่มเห็นคนใช้แพด เอช ดี พี ทู มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือโรงงานเนี่ยเขาก็ได้ปล่อย Firmware ตัวใหม่มาให้ ทีนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการอัปเดต Firmware แบบง่ายๆนะครับ เราต้องใช้นะครับก็คืออุปกรณ์เนี่ยฮะสองอย่างนี้หลักๆนะครับ USB กับสายที่เป็น USB อีกด้านหนึ่งเป็น USB-B ก็คือเหมือนกับสายปรินเตอร์นะครับ ไว้เวลาอัปเดต Firmware ขั้นตอนหลักๆที่ต้องทำนะครับก็คือมี สอง ขั้นตอนก็คืออัปเดตผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ โดยการเสียบสายตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเสียบเอาไฟล์เสียงเนี่ยที่เป็นขนาดใหญ่เนี่ยลงมาใน USB แล้วก็เสียบไปที่เครื่อง เดี๋ยวเราไปลองทำกันดูนะครับ ง่ายๆ ไม่ยาก เดี๋ยวผมจะจับมือทำทำกันได้ทุกคนแน่นอนครับสำหรับพระเอกของเรานะครับก็คือไฟล์ตัวอัปเดต Firmware นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในใต้คลิปนะครับ เราจะมาทำในส่วนของคอมพิวเตอร์ก่อนครับ โดยใช้สาย USB นะครับ ด้านหนึ่งเสียบที่ตัวแพดกลองนะครับ ก็คือเสียบช่อง USB คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสียบที่คอมพิวเตอร์ได้เลยครับ ผมเสียบเรียบร้อยนะครับ ก็ เรามาแตกไฟล์นะครับ ที่ผมส่งไปให้จะเป็นไฟล์ zip นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเราจะใช้ไฟล์ที่เป็นเวอร์ชันแปด ก่อนนะครับ Firmware เวอร์ชันแปด แล้วเราคลิกคำว่า Firmware Update Tool นะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย นะครับ เสร็จแล้วจะหน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ เราลากไว้ด้านข้างนะครับ อ่าอันนี้ เวลาที่เราเสียบมาเสียบกลองไฟฟ้านะครับ เข้ามามันจะขึ้น MIDI Input E D U M Output E D U M นะครับ อันนี้ก็คือเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยนะครับ สาย USB แล้วเราก็ลากไฟล์นะครับที่เป็นตัวไฟล์อัปเดตเนี่ย ใส่เข้ามาในนี้เลย แล้วกดก่อนที่จะกด Start นะครับ ไปที่ตัวหน้าหน้าเครื่องของเราก่อน ปิดเครื่องนะครับ เอช ดี พี ทู แล้วก็กดบวกลบค้างเปิดขึ้นมา มันจะขึ้นคำว่า Upgrade Mode เสร็จแล้วเราก็เริ่ม Start ได้เลยครับ กดโอเค ปึ๊บ Download เสร็จเรียบร้อยในฝั่งของ คอมพิวเตอร์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดได้เลยนะครับ ปิดโปรแกรมได้เลย ขั้นตอนแรกเราทำผ่านคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนที่สองเราจะต้องทำผ่าน USB นะครับ USB เราก็เอาไฟล์ที่ผมส่งให้อีกสองโฟลเดอร์นะครับ ใส่เข้ามาใน USB นะครับ ต้องทำเป็น แฟต สามสิบสอง ด้วยนะครับ แฟต สามสิบสอง ก็คืออะไรก็คือเหมือน format ไฟล์ให้มันตรงกันกับตัว ตัว pad นะครับ เสร็จแล้วนะครับ USB ผมยังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปนะครับ ผมเปิด USB ขึ้นมานี้คือ USB ไดรฟ์ F นะครับ ผมเอาไฟล์ที่อยู่ใน ในลิงก์ที่ผมส่งให้เนี่ยใส่เข้ามา ก็คืออันที่หนึ่งก็คือ Soundbank Samp ห้าพัน นะครับ ลากเข้ามาเลย แล้วก็อีกอันนึง เป็น Samp ตัว สามจุดเก้า ตัวนี้ลากเข้ามา ครับ ลากเข้ามา สอง อันเลย Sound Bank จะใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเสียงทั้งหมดที่เขาอัปเกรดมาให้นะครับ เสียงก็จะคมขึ้น แล้วก็จะได้ hi-hat มากขึ้นด้วย เพราะว่าจากเดิมเนี่ยมี สิบสาม ชุดเนี่ยตอนนี้มี ยี่สิบสี่ ชุดละ แล้วก็คิดว่าน่าจะพัฒนาเรื่อยๆสำหรับ เอช เอ็กซ์ เอ็ม ที่ เอาใจลูกค้าที่ใช้ pad เนี่ยก็ยังก็จะมีเสียงเยอะมากขึ้นนะครับ Remark นิดนึงนะครับสำหรับ ลูกค้าที่มีโปรแกรมสแกนไวรัสที่มันดุๆนะครับ ก็ปิดสแกนไวรัสไปนิดนึง เพราะว่ามันจะมีไฟล์ที่เป็น dot exe บางเครื่องเนี่ยมันจะลบไฟล์ exe ทิ้งนะครับ ให้เราปิดไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะโหลดไฟล์นะครับ โอเค ผมลากใส่ USB เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ผมอถอด USB ออกก่อนปุ๊บ เรียบร้อยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์แล้ว ทีนี้เรามาใช้ตัวนี้กับ ตัว pad กันนะครับ ก็เอาตัวนี้ใส่ตรงช่อง USB Memory นะครับ เราปิดเครื่องอีกรอบนึง เปิดขึ้นมากดบวกลบ ทีนี้ ไฟล์ที่อยู่ในใน USB สอง ไฟล์เนี่ยมันก็จะรันอัตโนมัติแล้วนะครับ อันนี้ก็รันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการ Download ไฟล์ Soundbank เนี่ยเข้ามาในเครื่อง รอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันเกตโหมดเสร็จแล้วนะครับ ก็ถอด USB ออกได้เลยนะครับ แล้วก็มาเช็คกันว่ามัน อัปเดตสมบูรณ์ไหม เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ กดบวกลบค้าง กดเลื่อนลงนะครับอ่าตอนนี้ก็เป็น Firmware ตัวใหม่แล้วครับ เป็นตัว แปด แล้วก็ตัวนี้ Kit เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นชุด เป็น เจ็ด ชุด แล้วก็ voice เป็นตัวใหม่ แล้วก็อันนี้ เป็น Sound Sound Bank หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ สามจุดเก้า แล้ว อันนี้คือตัวล่าสุดนะครับ ก็มีเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควร แล้วก็เสียงคมขึ้นเยอะ ลองอัปเดตดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ใช้ เอช ดี พี ทู นะครับ ก็คือโรงงานปล่อยเสียงใหม่ๆ Firmware ใหม่ๆ หรือว่าลูกเล่นใหม่ๆ ที่เขาแก้ไขมาให้ไว้รองรับในอนาคต ก็สามารถทำเองได้ เรียกได้ว่า pad เราเนี่ยก็จะไม่เก่าเลย สามารถอัปเดตได้ตลอด วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ